่วงหนึ่งของชีวิตคุณพ่อทําธุรกิจเรามีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันแม่ต้องย้ายบ้านแล้วย้ายบ้านอีกเคยมีคําถามกับตัวเองว่าทําไมเราไม่มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเพื่อน,อน,อนแม่มีลูกหคนจบป .4 หาเช้ากินค่ำทำทุกสิ่งอย่างเพื่อส่งให้ลูกเรียนสูงๆมันก็เป็นอะไรที่หนักเราก็เลยตัดสินใจไปทำงานช่วยแม่ส่งน้องๆเรียนแล้วก็เก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี ก็ทำงานอยู่ในเซอร์สบาลสิบสา,าปีหลังจากนั้นก็ออกมาเป็นตัวแทนประกานชีิตึนถ,ถึงตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารทีมงานในภาคตะวันออกของบริษัทชับไลท์อชชวลันก่อนที่จะเข้ามาจอยกับชาเป็นผู้บริหารตัวแทนประกานชวิตของบริษัทอื่นเราทํางานแบบอึดถึกทนปัญหามันเยอะมาก ปัญหาคนปัญหาลูกค้างานเนี้ยมันอาศัยความซื่อสัตย์จริงๆเพราะถ้าเกิดว่าคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันสามารถเอาเงินลูกค้าไปใช้ได้ง่ายๆต้องเซ็นคำทุกคนและตั้งแต่เราไปยงลูกน้องเราต้องรับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในทีมงานของเราปี4ูนะปีที่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีเนี้ยเรามีเงินหลายล้านมากเลยเพราะโบนัสแต่เราต้องไปสูญเสียเงินก้อนเนี้ยจากการที่ให้ลูกค้าบางคนยืมเงินเราเป็นหลักล้านก็สูญเงินก้อนนั้นไปเลยหาเงินได้เยอะแต่ก็เสียเงินเยอะ ก็อยู่ในผู้บริหารทีมระดับสูงมันก็จะเน้นขยายทีมมากกว่าเมื่อก่อนทุกครั้งที่เราเข้าอฟิศน้องๆจะต้องงงวลว,ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีเรื่องผิดพลาดอะไรยังไงไหมไอ้นู่ไม่ดีนี่ไม่ดีคือเป็นคนที่แจับผิดได้ทุกเรื่อง ซึ่งพอเรามาเข้าวัดหลวงพ่อจะบอกว่าธุรกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกันเราได้ใช้ธรรมะของพ่อมาใช้ร่วมกับการทํางานแล้วเรามาปฏิบัติจริงเนะี่ยพัฒนาไปให้ดีขึ้นน,ะน้องๆหรือว่าในทีมงานที่เห็นเขาก็รู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมจากการที่เราเป็นคนขี้เวียงขี้วีน้วทําให้เรานิ่งขึ้นพอเราไม่เหมือนเดิมเขามีความสุขในการทํางานมันเลยเป็นจุดเริ่มที่เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็เหมือนบุญนําทางที่ทําให้คนที่มาอยู่ในทีมเราเป็นคนที่เขาตั้งใจทํางานจริงๆเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมันไม่ต้องไปนั่งปวดหัวการแก้ปัญหาก็เลยกลายเป็นว่าเราบริหารทีมง่ายถ้ารวมการรีคูทั้งหมดที่ยังไม่เทอร์มินาท์ไว้นะเป็นพันคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะสร้างได้ขนาดเนี้พเพื่อนเนี่ยเป็นกลัลยนานมวิตรให้เขารู้ว่าเราชอบนั่งสมาธิก็ชวนไปนั่งสมาธิที่ภูรเรือแล้วก่อนไปน้องๆที่บ้านบอกว่า เจ๊ระวังกิจวิยาหมู่นะจะถูกเรียกกล่อมนู่นนี่นั่นก็คิดในใจนะว่าเราไม่ใช่คนงโง่เนาะเราเป็นคนที่มีปัญญาพอสมควรอ่ะ <c oughs> สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราเราสามารถเชื่อเขาได้เหรอเราคิดว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นก <c oughs> ็เลยตัดสินใจมา <c oughs> พอนั่งฟังหลวงพ่อเลยเอาการบ้านที่หลวงพ่อให้ทําก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมาทั้งหมดซึ่งเราไม่เคยทําแล้วพอมานั่งคิดนั่งทบทวนโอ้โหมันมีความสุขมันรู้สึกว่าเรานอนในอู่ทะเลบุญอย่างที่หลวงพ่อได้พูดไว้จริงก่อนนอนก็มีความสุข่มมาก็ี แค่ธรรมะหรือแค่ข้อปฏิบัติง่ายๆที่หลวงพ่อให้เราแล้วมาปฏิบัติมันมีความสุขได้ขนาดนี้คําสอนหลวงพ่อมันตรงเลยอะปฏิบัติแล้วมันเห็นผลจริงมันเป็นพลังของความจริงกับพลังของความดีที่เราสามารถสัมผัสได้หลังจากที่เข้าวัดมาเจอหลวงพ่อชีวิันเปลี่ยนไปตอนนี้ก็เป็นคู่ในการกลุ่มตัวแทนระดับสูงรายได้เป็นหลักต่อเดือนแล้วก็ขยายธุรกิจเพิ่มทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมการดูแลสุขภาพ ทรัพย์สินมันมีแต่เพิ่มพูนเป็นหลักร้อยล้านเมื่อก่อนอไรายได้ก็เยอะแต่ไม่เคยมีอะไรที่เพิ่มขึ้นพอทําทานเยอะขึ้นแทนที่เงินเราจะหายแต่สมบัติเราเพิ่มขึ้นได้ถ้าในฐานะนักบริหารการเงิน,นงเวลหรือความมั่งคั่งของเรามันเพิ่มขึ้นด้วยสินทรัพย์สุดที่ความมั่งคั่งที่สามารถวัดได้มันเกินไปประมาณ3มเท่าก็เทียบต่ำยุของตัวเองจับก่อนหน้าเข้าวัดมันไม่ได้มีเลย เคยเหนื่อยมากกับการทำธุรกิจไม่เข้าใจเรื่องบุญเลยแต่พอหลังจากที่เข้าวัดมาเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ดีก็อย่าไปทำเพิ่มให้ทำสิ่งที่ดีๆเพิ่มเติมไปทุกวันแล้วก็หมั่นปฏิบัติให้เข้าถึงความสุขภายในพอจิตเรามันดีใจมันใสใจมันสบายมันดึงดูดอะไรที่ดีๆดึงดูดทรัพย์สมบัติปมาแบบง่ายๆพอมาวันที่มาเจอคําสอนว่าเรารู้เลยว่าอ๋อ ทำไมชีวิตตอนวัยเด็กต้องลําบากไม่มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเพื่อนๆก็เ,เลยเข้าใจว่าสิ่งที่มนุษย์เกิดมาทุกคนไม่ได้เกิดมาแค่ใช้ชีวิตแต่งงานมีลูกหาเลี้ยงชีพแล้วก็ตายไปศูนย์เปล่าหลวงพ่อมาตอบย้ําคํำนี้ให้เรารู้ว่าเป้าหมายในชีวิตเราเกิดมาเพื่อทําพันธิพัณฑ์ให้แจ้งสแสวงบุญสร้างบรารมี